สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ
ร้องแลกไข่ ร้องแลกไข่
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเวลา 11 โมงนะฮะเจอกันสนุกสนานกับรายการของเรานะครับร้องแลกไข่ครับ บอกได้เลยนะฮะถ้าหากว่าท่านมีสิ่งของที่อยากได้นะครับมาร้องเพลง3ครั้งร้อง3เพลงนะฮะสะสมไข่ให้ได้เท่ากับจำนวนที่คณะกรรมการของเราเรียกร้องไปเท่านั้นได้เลยนะฮะแต่ถ้าได้ไม่ถึงนะครับเรามีลงโทษนิดหน่อยฮะเข้าปั้นจัน แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยแค่นั้นเองมันต้องแลกกันในสมน้ำสมเนื้อหน่อยถูกไหมฮะแต่ถ้าท่านมีฝีมือมากชนะใจคณะกรรมการของเราจากทางบ้าน50ท่านเต็มเลยได้ไข่มา150ฟองเรามีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วย 50,000 บาทนะครับนะ คือมีได้มีเสียมาตรงนี้นะฮะไม่ต้องร้องเพลงแข่งกับใครเราไม่ได้ประกวด
ค่ะ
ถูกไหมฮะแข่งกับตัวเองสมัครมานะครับ www.tripletwotv.com แค่นั้นเองให้ข้างในก็มีรายละเอียดเรียบร้อยนะฮะวันนี้คณะกรรมการของเรานะครับ4ท่านคุณจิ้มคุณจตุรงค์คุณเฟิร์นและคุณสมจิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดกันตามตรงเลย
ไม่ใช่สมัครมาแล้วก็บอกว่าผมเอาหัวหมุนกับพื้นได้
ว่าไม่ได้อันนี้
ไปเกมพนา
เกมไปเกมพนาคนละอย่างกันคนละอย่างกัน
ร้องเพลงอย่างเดียว
ครับแต่ขออนุญาตขอให้เป็นสิ่งของ
ค่ะ
มีอะไรจะแนะนำไหมคุณเฟิร์นสำหรับคนที่อยากจะมาร้องเพลงตรงนี้
สำหรับใครที่อยากจะมา ก็มาไม่ใช่อะไร
เดี๋ยว
สำหรับใครที่อยากจะมาก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรบางคนกล้ากลัว
คือ
จะมาดีไม่มาดี
เขาจะรับเราไหม
ไม่ผมบอกว่านี่คุณเฟิร์นก็เคยเจอไงคือมาร้องเพลงเนี่ยแบบไม่กล้าร้องประกวดแล้วแต่ว่าเคยไปประกวดนะแต่ไม่เคยชนะ
ประมาทเพราะไม่เคยชนะจากเวทีอื่นมาไม่ใช่ว่าเวทีนี้คุณจะแพ้ซะที่ไหนล่ะ
ต้องชนะใจคนตรงนี้นะคณะกรรมการนะวันนี้50คนจากทางบ้านครับทางด้านนู้น เจอได้ไหมเขาบอกว่าวันนี้เด็กน้อยอ่ะ
เด็กเลยเหรอ
เด็ก
เอาเพศก่อนดีกว่าเพศก่อนดีกว่า
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงเป็นเขาอายุไม่มากแต่ว่าทำงานไม่น่าจะเหมาะกับงานนี้ของเขาเนี่ย
อะไรเขาทำงานอะไร
เขาทำขวัญนาคคุณ
เฮ้ยเด็กทำขวัญนาคได้เหรอ
เด็ก
อ๋อต้องแหล่เป็นสิงั้น
แล้วผู้หญิงด้วย
คือคงแหล่ได้อะคงแหล่ได้
เด็กอะแหล่ได้อยู่แล้วแต่ทำขวัญนาคมันต้องโอ้โหขั้นตอนมันเยอะนะโอ้ย
แต่คนทำขวัญนาคครับพวกนี้เสียงดีนะ
เสียงดีเขาต้องเรียนมาเรียนรู้
คนทำขวัญนาคกิ้งก่ากิ้งกือเป็นทุกคน
ยังไงวะ
ก็กองก็กึ่งก็กองไอ้นี่
ไม่ได้ไม่ได้แล้วคุณไม่ได้แล้วนี่ ทำไมอ่ะ
กูทำไม่ได้ลง
แต่ก่อนพ่อจะทำได้เดี๋ยวนี้ลูกคอ
พออยู่ไหน
เดี๋ยวจะบ้าจะพ้นผิดจะคอเขย่าอ๋อเขย่า
ทางนั้นทำไม่ได้ส่งมาทางนี้ ส่งมาทางนี้
เฟิร์น
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกา
โอ้ยชัดอย่างนั้นเราเอาละคนที่ทำหัวหน้าครับไอเนี่ย
ต้องทำได้เขาเรียนมาเลยเพราะเป็นลูกขายของนักแหล่
โอเคพบเลย น้องบุญสิตาเรื่องประยูนน้องส้มครับเชิญ อายุเท่าไหร่หนูอายุเท่าไหร่ลูก
18 ปีนี้ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เด็กแล้วพี่
ทำมาตั้งแต่
พี่บอก13 14
18 ตอนนี้ 18 แต่เขาไม่ได้เริ่มทำปีนี้ใช่ไหมเริ่มทำแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ 15 ค่ะ
นี่ตั้งแต่15 15 ก็เด็กน้อยนะคุณนะ
เพราะคนบวช
สาวนะ
เพราะคนบวช20 กว่าทั้งนั้น20 21เป็นพี่เราอยู่แล้ว
บวชอายุเท่าไหร่บวช
21สิ
21ใช่ไหม21บวชเขาบวชส่วนใหญ่21แล้วหนูอายุ15ตอนนั้นน่ะแล้วหนูจะไปแหล่ยังไง
หนูก็นั่งดูยายทำไงแล้วก็
ยายทำมาก่อน
คือยายทำขวัญนาค
ค่ะ
ยายทำขวัญนาคแล้วไล่หนูไปต้มน้ำร้อนนี่นะ
ไม่ใช่
พ่อลูกเหรอ
คลอดลูก
ไปต้มน้ำร้อนไป
ไม่ใช่หมอทำขวัญนาค
คนละอย่างกันเหรอ
เขาเรียกหมอใช่ไหม
หมอทำขวัญนาค
หมอขวัญหมอขวัญ
หมอขวัญ
เดี๋ยวหนูมานี่มานี่ลูก
เขามี
เขามีของเขามีของเขาขอลูกนาสิกันหน่อย
ทำไมหนูถึงได้สนใจ
ก็ตอนเด็กๆหนูชอบร้องลิเกตอนเด็ก
บ้านเป็นลิเกไหม
ไม่เป็นค่ะแต่ข้างบ้านเป็น
ข้างบ้านเป็น
แล้วเราเคยเป็นไหมเคยไปแบบไปเล่นกับเขาไหม
ไม่เป็นกันยายหนูไม่ให้เป็น
ยายไม่ให้ไป
เพราะอะไรเพราะอะไรยายไม่เป็น
ยายแท้ๆเขาไม่
ยายไม่เป็นเพราะอะไร
ห่วง
ห่วงเรื่องอะไรลูก
เขาห่วงแบบว่าหนูเป็นผู้หญิงอะแล้วหนูอยู่คนเดียวมันดึก
แต่ไปเรียนทำขวัญอะไรเงี้ยให้ไป
แต่ว่าพอนั้นหนูชอบร้องเพลงแล้วหนูก็ได้ยินเพลงแหล่สีกาสังนาคอะค่ะเพลงแรกเลย
ของใครของใครนะสีกาสังนาคของใครนะ
ของ รู้สึกชอบแล้วหนูก็แบบฝึกหัดตัวเองอะ
อุ้ยทำไมคนที่ไหน
เองเลยเหรอ
คนที่ไหน
หนูอยู่อยุธยาค่ะ
คนอยุธยาคนอยุธยาเนาะ
พูดเหน่อมากเลยอะ
คนพุทธเนอร์อะไรทำไมวะ
ก็มีพ่อแหละ
พัตตปักเต็ก
อันนี้เหยินเหยินยา
พ่อเราที่สุดแล้วเนี่ยนี่เหนือกว่าเขาเยอะเลยนะ
แล้วเริ่มมีเอกลักษณ์ค่ะ
เออนี่เป็นเอกลักษณ์ใช่คนพูดเหน่อๆน่ารักนะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้คณะหักเองเลยร้องเองเลย
ครูพักรักจำยาย เพราะว่ายายเขาไม่ค่อยมาสอนมาจี้อย่างนี้หรอกเขาก็จะ เนี่ย
ฟังไปแล้ว
เดี๋ยวจะฉันร้องแล้วแกก็จด
จำมาแล้วกัน แล้วเราจำได้เหรอยาวๆ
ใช้เวลานานไหม
จำได้ค่ะบทแรกของหนูทำตอนแพ้ท้องมีแค่3หน้ากระดาษ A4
3หน้ากระดาษ A4 เฮ้ยช่วงแพ้ท้อง
ทำได้ไหม
เหมือนบทละคร
เอาบทตอนแพ้ท้อง
คำพูดทุกอย่างเลย
นี่สมมติว่าลุงลงจะบวชแล้วลุงลงจะบวชลูก เชิญลูกนาคเชิญลูกนาคเชิญ
ลูกหลังลูกหลังใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างนี้ห้ามใจร้อน
ผมพร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ
แม่หมอ
ยัง
ลูกหมอ
หมอขวัญ
หมอขวัญ
หมอขวัญครับ
แม่หมอมันออก
นะครับ
โอเค
เอาแพ้ท้องก่อนนะ
แพ้ท้อง
อย่า มาแม่ แก แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้มกับมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟ ลูกงามลูกนะจ๊ะ ร้องทำไม
ลุงรงได้ยินน้องส้มแหลกร้องไห้ใหญ่เลยเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าลุงรงเป็นอะไรพักสักครู่ครับ
อย่า มาแม่ แก แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้มกับมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกนะจ๊ะ ร้องทำไม
ซึ้งอะซึ้ง น่าซึ้ง
ซึ้งเลย
หน้าเขามีซอ
ยังไม่รู้อะไรเลย
จริง
เพิ่งแพ้ท้องเพิ่งอยากเปรี้ยว ทำไม ทำไม
แม่ยังไม่ได้เจ็บท้อง
ยังไม่ได้เจ็บท้องเลย
ไม่ตอนสมัยผมบวชผมก็ร้องไห้นะ
เอาเหรอ
ผมบอกทำขอนาคนั่งทับขาช้า
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอึ๊บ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 ต่อเลย
อย่า มาแม่ แก แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้มกับมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกอินทผลัม
นาคหลับ
เมื่อคืนไม่ได้นอน เมื่อคืน
จัดงาน
เมื่อคืนเตรียมงานตี 2กว่าจะได้นอนเฮ้ยทั้งหมดเลยครับหมดเลย
หมดเลย
แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะทานแบงใบเขียวเขียวแดงแดงนี่แม่ยอมหน้าด้านคุณพี่มีไหม คุณพี่มีไหม อยากจะมีตังค์ไหม
ใบแดงๆอ่ะคือต้องไปจ่ายเพราะว่าหลายอย่างต้องเตรียมงานอ่ะมีใบกระท่อมเอาไหม ได้อยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวก่อนหมอถามจะได้มีพลัง
หมอถามนาคอยู่เฉย
ๆหมอถามไป
ถามญาติพี่
โอ้นี่เขากำลังร้องไห้เลยกำลังร้องไห้เลย
ที่ถามญาติว่าอะไรนะใบเหลืองๆเอาใหม่อีกรอบ
แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะทานบ้างใบเขียวเขียวแดงแดงนี่แม่ยอมหน้าด้าน เจ้าภาพมีไหม คุณพี่มีไหม
ไม่มีหรอกพ่อแม่เอาไป
อันนี้มันต้องเคลียร์กันเองแล้วล่ะยังไงมึงยังไง
ได้ครับ
ลูกเล่นอะไร
นี่แต่ว่าเสียงเขาดีนะเสียงเขาดีนะใช้ได้นะลูกนะ
แรงเลยอย่างผู้ใหญ่อย่างสาวๆเลยล่ะ
เพราะ
ทำมาทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ยังเรียนหนังสืออยู่ไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
เรียนที่ไหน
อยู่ที่โรงเรียนเสนาประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้ขออะไรวันนี้ขออะไร
กล้องค่ะกล้องถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรมันเอาไปมีประโยชน์หรือเปล่า
มีค่ะมีประโยชน์มาก คือหนูก็จะเอาไว้เก็บผลงาน
แล้วก็เอาลงเฟซแล้วมีคนจ้าง
ใช่ก็ด้านการเรียนด้วยค่ะแบบว่าทำผลงานแล้ว
เรียนเกี่ยวกับอะไรหนูเรียนเกี่ยวกับอะไร
เรียนเกี่ยวกับไทยสังคมค่ะ
คือยังเรียนยังไม่จบม .6 ใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งจะขึ้นม .6
เฮ้ยนี่เพิ่งขึ้นม .6 เว้ย
ก็ที่แปลกนะครับ
เพิ่งขึ้นม .6 นี่หากินเองได้เนี่ยถามจริงว่าเราอาชีพถือเป็นอาชีพได้ยังตอนนี้
ก็เป็นอาชีพแบบอาชีพเสริมค่ะว่าเพราะหนูต้องเอาเรียนเป็นหลัก
โอเคจริงๆแล้วเป็นหมอขวัญเนี่ยเขามีค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัวตอนนี้นะคะ
หลักพันหลักหมื่น
หลักพันค่ะ
อ๋อหลักพันหลายพันไหม
ก็หนูงานหนึ่งก็ได้ 2,500 ค่ะ
โอ้
ยไม่ใช่เบานะ
น้อยไหม
เด็กอายุแค่นี้ได้คือละ 2,500 นี่
ต่อวันนะต่อวันนะ
ต่อวัน
ครั้งนึง
ต่อครั้งหนึ่งคือถ้าวันหนึ่งหนูมี2งานหนูก็จะได้
5,000
โอเคเลย
เด็กอายุ18คน
แต่ว่า
ยากที่จะมี2วันเพราะเวลามันขบกันอยู่เวลามันเวลาเดียว
มันจะเป็นฤดูกาลหรือเปล่า
ใช่
ช่วง
บวชเยอะๆ
หน้าบวช
ก่อนพรรษา
ใช่ไหม
ใช่
หมอทำขวัญนาคที่บ้านผม
ทำไม
นาคเอ้ยอยากจะรู้ว่าตอนเจ้าโตมากินนมแม่หรือนม กระป๋อง
อยากให้น้องเขาร้องแบบว่าพี่สมจิตอ่ะ ร้องเพราะๆอ่ะ
ก่อนที่เจ้าจะโตมาเจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่ของเจ้าให้เจ้ากินนมจากเต้าหรือนม กระป๋อง
เขาร้องดี
เขาลงดีอ่ะ
เขาร้องไงเขาก็ร้องดีใช่ไหมล่ะ
เขาไม่พยายามตลกเหมือนที่คิด
โอเคโอเคเอากล้องวิดีโอนะสิ่งของหนูก่อนนะครับมากล้องวิดีโอครับมา รุ่นนี้นะรุ่นนี้นะ15,000นะ
โอ้โห
เยอะนะ
15,000นะ15,000นะคุณจิ้มครับ
ของก็แพงความสามารถก็ดีขอโหดหน่อยแล้วกัน26
26เลยเหรอ ได้ทำให้ได้ลูก
เชื่อในความสามารถ
เชื่อในความสามารถโอเค
ฟังจากเสียงแล้วอะไร
ครับ
มีความรู้สึกว่าต้องมาตรฐานแน่ๆเลย26เหมือนกัน
แต่เขายังเด็กนะยังเด็กน้อยนะ
ไม่ทันแล้วเขา26มาแล้ว
26แล้วได้แล้วแต่2คนเท่ากัน26 26
น้องเป็นคนมีความสามารถค่ะแล้วก็ของที่ขอก็ค่อนข้างราคาสูง
15,000
15,000หนูให้25ละกัน
โอเค15,000 25โอเค15,000 25อ่ะ
เห็นความเพียรความพยายามนะตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงยายด้วย
ใช่ใช่
ผมเอาให้ถูกหน่อยแล้วกัน
ครับ
25แล้วกัน
25
ครับ
โอ้โหถูกๆหน่อยแล้วกันเฮ้ยน้องวันนี้นะเพราะว่า15,000แน่เลยเนี่ยเกี่ยวไหม
ใช่
นี่ยังไม่รวมของป่า
ไม่ใช่มันเกี่ยวกับความสามารถเขา
นี่สี่คนนี่ไป102อะนะ
แต่หลักร้อยแล้วนะ
มันเรา
ก็อย่าเยอะอย่าเยอะ
ถ้าเขาพยายามเขาก็จะได้ดึงความพลังอะไรออกให้เราเห็นพลัง
ผมว่าคะแนนเขาเยอะวันนี้คะแนนเขาเยอะแน่
พี่คะทุกคนเลยนะคะ คนสุดท้ายแล้วแจ็คพอตเถอะ
เอ้ยขอแจ็คพอตเลย ขอแจ็คพอตเลย
เขามาเนี่ยเขาบอกว่ากล้องวิดีโอนี่15,000นี่ไม่ใช่ความหวังของเขานะแต่ว่าเขาขอ150 50,000นะ
เอาเต็มเลยเหรอ
เอาเต็มเลยเขาบอกไงแจ็คพอตเลย
เอาทุนไปเรียน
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 ช่วยกัน
เอาก็ไปทำงานทำการนี่
เอาเขา25ก็บอกผมเอา25ด้วยได้ไหม25ด้วยได้ไหม
ได้ครับพี่
25นะผมเอา25
เท่าไหร่
รวมเป็น127
ก็
127
สูงสุดเลย
คนละเท่าไหร่
คนละประมาณ43ไหม44 43 43 44
คือถ้าเกิดหวังจะได้150ฟองอันนี้ได้แน่อยู่แล้ว
มันผ่านอยู่แล้ว โชว์พลังพิเศษให้ดูหน่อย
127ฟองหนูจ๋า ไม่เกินความสามารถนะโอเค127ฟองขอให้ได้นะให้ได้150ฟองไปเลยเต็มเต็มเพลงแรกก็เพลงอะไรคะ
สีกาสั่งนาคค่ะ
นี่ไง
สีกาสั่งนาค
เข้าทาง
เข้าทางเอาแบบตัวเองเอาแม็กแม็กไปเลยสีกาสั่งนาคอ้าวฟังเลยครับสีกาสั่งนาคครับเชิญ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอ้นาคจ้า
เดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อว่าฝีมือสาวนักแหล่จะเด็ดขนาดไหนกับเพลงถนัดพักสักครู่ครับ
ฟังเลยครับสีกาสั่งนาคครับเชิญ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอ้นาคจ้า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังว่าก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอ่ยคึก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 คึกคึกคึก จะจากกันไกลนวใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็น ทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมได้เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนพนาคจากไป สุดแสนอะไรหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาคเอ้ยคึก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 คึกคึกคึก แวบมองนักลา น้ำตาตกนะขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน นะมานานปีนับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิดสักกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่า ที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้รางวัล ขอบคุณค่ะ
ไม่ ผิดหวังไม่ผิดหวังถูกไหมเสียงเขาเพราะอยู่แล้วสีกาสั่งนาคนี่ก็พวกเราก็คงจะน่าจะชื่นชมทำไมพี่จิ้ม
เพราะอยู่แล้ว
ผมดูพี่มองแบบตั้งใจดูน้องเขามากเลย
เพราะอะไร
เพราะคือแบบพยายามจับว่าเสียงเด็กอายุแค่นี้จะแข็งแรงพอไหม
นี่ไง
แล้วก็
ฟังแล้วดูเป็นไง
เพิ่มเติมจากไอ้ลูกที่ออกมาลีลาอะไรดูแบบกลม
มาลูกมานี่
แบบไม่เคอะไม่เขินอะไรซึ่งจริงๆเวลาที่เขาทำขวัญจริงๆเขาไม่ได้เต้นแบบเนี้ยแสดงว่าเขา
ไม่ได้
เขานั่งใส่ชุดไทยนั่งพระเพียบอยู่
ใช่
แต่พอมาถึงเนี้ยมันทำอีกแบบหนึ่งเลยเขาทำแทนที่จะยืนอยู่เฉยๆเขาสามารถเปลี่ยน
อันนี้มีใครสอนหนูร้องเพลงไหม
ใครสอน
ก็หนูก็รักจำอะค่ะ
ครูพักรักจำตลอดเวลาเลย
หนูจะต้องฟัง
ให้เป็นเด็กมีพรสวรรค์นะเนี่ย
หนูเปิดฟังเอาฟังเยอะๆเพราะว่าครูหนูที่โรงเรียนเขาจะบอกว่าถ้าอยากร้องเพลงเยอะๆร้องเพลงเก่งๆอ่ะฟังเยอะๆ
ใช่ถูก
บอกว่าถ้าไม่ฟังอ่ะ เอาอะไรเป็นต้นฉบับล่ะ
โอเคเอาพวกเราชูไข่ขึ้นมาครับแล้ว
รอตั้งแต่เช้า
แจกไข่ครับ หนูจ๋าเก็บมาครบทุกใบนะ
ทุกใบค่ะ
อย่าให้ตกหล่นเลยนะเข้าใจเปล่าเพราะว่าเขาลุ้นนะ50 ฟองนะเข้าใจเปล่า โอเคครับมาดูสีกาสั่งนาคครับน้องส้มร้องเป็นเพลงแรกและเธอทำจำนวนไข่คือ48 ฟอง ไข่ไป2 ฟองนะ
เฮ้ยไปซ่อนไว้ไหนไปอีก2 ฟองอยู่
เก็บมาหมดแล้วแน่นะเก็บมาหมดแล้วโอเคน้องพึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องพึ่งขอบคุณครับ เฮ้ย48 ฟองโอ้เสียดาย
ครับ
50,000ไม่หวังแล้วตอนนี้
ตอนนี้ 48 นะ ต่อไปถ้าทำมาตรฐานนี้สบายๆ
โอเคถ้าได้ประมาณนี้ตลอดนะตอนนี้หนูเหลืออีก79 ฟองหาร2เพลงเพลงนั้นไม่ถึง40
ไม่ถึง40
ประมาณแล้ว
แต่ว่าวันนี้ได้แน่แต่อย่าประมาทนะโอเคสนใจอยากสมัครร่วมรายการกับเรานะฮะอย่าลืมเว็บไซต์ www.tripletwotv.com วันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับน้องส้มนะครับร้องแลกไข่ครับสวัสดีครับ